ค่ะ อันนี้ค่ะก็เป็นครีมนมผึ้งรกแกะ
อืม
ที่เอามาจากออสเตรเลียป่ะ
จากประเทศออสเตรเลียคือต้องบอกว่า
อ๋อนี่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 
อันนี้คือนำเข้าจากออสเตรเลีย
ผลิตที่ออสเตรเลียนะ
ผลิตและ
อ๋อ
ผลิตที่นั่นเลย
นำเข้าที่ออสเตรเลียทั้งหมดเลย
อืม
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะใช่ แล้วก็จะบอกว่าส่วนผสมเขาค่ะ ก็คือมีทั้งนมผึ้ง
พลาเซนต้า
มีรกแกะใช่ค่ะ
อ่า
ก็คือมีโคคิวเทนแล้วก็ squalene จะบอกว่าแต่ละตัวค่ะ อย่างนมผึ้งอย่างเงี้ยเราก็จะรู้อยู่แล้วใช่ป่ะถ้าเกิดอย่างด้าเป็นผู้หญิงค่ะ พอเราฮอร์โมนเริ่มเปลี่ยน
อืม
สี่สิบอ่ะ เราก็จะทานอาหารเสริมที่เป็นนม
ใช
เออ
ผึ้งเ
่
ใช่
พราะว่าจะช่วยเรื่องของแบบปรับฮอร์โมน
ใช่
อ่า
อืม
แล้วก็ทำให้ผิวพรรณแบบเปล่งปลั่งแบบว่า
ใช่
อืม
ฝ้าฝ้ากระก็จะดีขึ้นค่ะ แล้วก็อย่าง
อืม
อืม
ตัวพวกสเต็มเซลล์อะ
ซึมง่ายนะคะเนี่ย
ซึมง่ายใช่
ซึมง่าย
โอ้แต่มัน
จะบอกว่า
เลย
ซึมง่าย
ซึม
เนื้อ
อ่ะ
นะ
ง่าย
ครีมเขาแบบว่าเข้มข้นมากเนี่ยคว่ำได้เลยนะคะ แต่ว่ามันจะซึมแล้วก็กลิ่นก็ดี
ค่ะ
กลิ่นดี
ด้วย
โอ
ใช่
แล้วก็
้
อย่างพวกริ้วรอยอะค่ะ อย่างเช่นผิวแห้งอย่างเงี้ยค่ะจอยทาคืนหนึ่งตื่นมารู้สึกเลยว่าแบบผิวชุ่มชื้นขึ้น
ใช่
พอ
ค่ะ
ค่ะ
ชุ่มชื้นขึ้นนะคะ จะบอกว่าริ้วรอยมันก็ดีขึ้น
ใช่
อ๋อ
ฝ้ากระก็ดีขึ้น ก็เลยส่งต่อให้พี่ไก่
ส่งให้ต่อ
พี่ไก่พี่ไก่ใช้
เพราะพี่ไก่มี
พี่พี่ใช้
แล้วเป็นไงบ้าง
ปัญหาเรื่องฝ้า
พี่ใช้รู้สึกว่ามันฉ่ำนะพอเวลาเราทาทาก่อนนอนเนี่ยพอตื่นขึ้นมาเรารู้สึกว่าเวลาเราล้างน้ำเฮ้ยมันยังมีอะไรเคลือบอยู่ที่หน้าเรา
มันอุ้มน้ำนะ
อ่า
มันเหมือนเป็นฟิล์ม
เป็น squalene ค่ะ
เออ
squalene มัน
เนี่ย
อ๋อ
จะเป็นแบบว่าตัวที่กักเก็บความชุ่มชื้นให้กับ
มันเหมือนอุ้ม
อื
ผิว
น้ำไหมคะ
มันจะเป็นเหมือน
ใช่มันอุ้ม
พี่
ฟิล์มฟิล์มเหมือนที่พี่ไก่
น้ำ
อ๋อจริงเนี่ย
พูดคือความรู้สึก
เออ
ใช่เออ
ถูกแล้ว มันจะเป็นฟิล์มที่ทำให้น้ำในผิวไม่ระเหยไป แล้วก็กักเก็บเอาไว้
อืม
ค่ะ
อืม
เพราะ
จะเป็นรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ
ไม่ว่าจะขายยี่ห้อเราจะบอกว่าตอนเด็กๆอะผิวเราจะมันเพราะเรามีคอลลาเจนเออเรามีอะไรเยอะ
อ่า
ใช่
คิวทองอยู่ในร่างกายของเราเยอะแต่วันหนึ่งสังเกตไหมอายุเราสามสิบกว่าสี่สิบมันแห้ง
แห้ง
ใช่
มันกลายเป็นคนแห้งไปได้ยัง
มาก
ใช่
ไงวะ
แล้วยิ่งนอนห้องแอร์นะ
ถูก
ผิวยิ่งแห้งเข้าไปใหญ
โอ้แอร์เป่ามาอ่ย่างเงี้ยแห้ง
เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างที่บอกของอันนี้คือนำเข้าทั้งหมดจากออสเตรเลีย
ค่ะ
ซึ่งถ้ามุดจะพูดถึงออสเตรเลียเนี่ย นมผึ้ง
เขาก็เด่นด้านนี้
นมผึ้งของเขาเนี่ยเขาเป็นฟาร์มนมผึ้งเลยนะฮะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เด่นมาก
แล้วอีกอย่างนึงคือรกแกะ
ใช
ใช่
่
เพราะออสเตรเลียนิวซีแลนด์เนี่ยเขาเป็นเมืองแห่งการทำรกแกะมา
แก่
รถแกะ
นานแล้ว
ใช
เนาะ
ใช
แล้ว
่
่
เขาก็ไปสกัดรกแกะเนี่ยมาทำเป็น cosmetic
ใช่ค่ะ
อืม
ถูกต้องไหมฮะทั้งหมดไม่ได้เอามาผลิตที่ประเทศไทยทั้งหมดคือนำเข้ามาทั้งขวดนี้เลยจากออสเตรเลีย
ถูกค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะอย่างที่บอกคุณภาพอย่างจอยบอกตัวเองก็เคยผ่าน counter brand มาเยอะแล้ว
ใช่
คุณภาพเท่ากับ counter brand เลย
คือจอย confirm เลยค่ะว่าคืออย่างแม่จอยคือจอยจอยจอยรับก่อนรับเป็นพรีเซนเตอร์เอาจริงๆอ่ะคือใช้ตั้งแต่เขายังไม่ได้นำเข้ามาจริงๆนะคะเป็นตัวอย่างจะบอกว่าจอยขอลองก่อนได้ไหมว่าใช้แล้วดีจริงหรือเปล่าพอใช้แล้วก็คือดีแล้วก็ให้แม่ใช้ด้วยความที่แม่ใช้
อืม
counter brand แบบเป็นหมื่นอ่ะเขาก็จะรู้สึกว่า
มัน happy
ไม่พอสำหรับแม่หรอกแม่แบบ
จะใช้ไหม
เออ
เจ็ดสิบแล้วอ่ะแม่ว่า
แม่เยอะแม่เยอะแม่เยอะ
แม่ว่า
ขอ
นิดนึง
ไม่พอหรอก
ขอขอใช้ของดีๆแล้ว
แม่เยอะ
ใช่แม่แม่เยอะนิดนึง
กันนะ
แม่เยอะแม่เยอะนิดนึงแม่เยอะนิดนึง
ใช่ไหมคะแล้วพอตอนแล้วพอตอนหลังพอแม่ใช้ฟาบิโอค่ะจะ
ค่ะ
อ่า
บอกว่าแม่ไม่ใช้ counter brand อีกเลย
โอ
อืม
แม่บอ้กว่าไม่ต้องซื้อแล้วนะเป็นหมื่นเพราะอันนี้คือหลักแบบแค่พันนิดหน่อยอ่ะแล้วก็คือ
เออ
อืม
แบบว่าได้ผลเท่ากับ counter brand จริง
แล้วก็ตัวเดียวจบไม่ต้องมีหลายๆตัว
ตัวเดียวจบ
ๆใช่ตัว
เลย
เลย
เดียวจบเลยค่ะ
นะ
อืม
อืม
ก็คือใช้ไปทั้ง day cream และ night cream ได้เลย
ใช่ค่ะ
ซึ่งจะบอกว่าแน่นอนคุณดูนะฮะอย่างจอยลองเทอย่างนี้
อืม
นั่งมองหน้าพี่จอย
นี
มันเข้ม
แล้วเพลิ
่
มัน
ข้น
นมาก
มัน
เข้มข้น
เลยอ่ะ
เข้มข้นมาก
มาก
แต่มันบางเบาเวลา
แต่มันไม่